อีกอันหนึ่งเพราะฉะนั้น เราจะทำเพิ่ม ใส่หมูเพิ่มอีกนิดนึง ไม่รู้ว่าเป็นหมูหรือว่าเป็นเนื้อ แป๊บเดียวรับรองว่าได้อร่อย วันนี้เชฟจะทำอาหารให้ทุกคนได้ชมกัน ครับในการเริ่มหั่นหมูก่อน หมูหั่นยังไงได้ครับให้มันเล็กลงเพราะว่า ฟันของเรามันเคี้ยวไม่ค่อยละเอียด เราก็เอา อันนี้คือสูตรผมเองนะเนี่ยผมไม่รู้ว่าทำยังไงผมก็เลย ใส่ซีอิ๊วไปนิดนึงแล้วก็ตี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  จากนั้นก็ ใส่ในส่วนของ ชูรส นิดนึง นิดนึงจะพอไหมอ่ะ <laughs> น่าจะพอแหละแล้วก็ ใส่น้ำตาลนิดนึง ก็ปิดฝาให้เรียบร้อยใส่ให้ถูกที่ ผมแล้วก็ เราก็มาตีไข่กันนะครับ ตีไข่เสร็จแล้ว เราใส่กระเทียมนิดหนึ่งโอเค ก็ใส่หมูเข้าไป ถ้าเราใส่หมูเข้าไปแล้วบางครั้งมันทำให้ หมูของเราเนี่ยมันมีความนุ่มเพราะว่ามันมีไข่แดงอยู่ในนี้ โอเคทีนี้เราก็ น่าอร่อยนะครับแน่นอน ข้าวน่ากินแล้วก็ อร่อยด้วย โอเคเดี๋ยว ปิด หน้าต่างนิดหนึ่งเพื่อให้ ลมมันไม่ค่อยตี โอเคนะครับ ลมแรงมาก ทีนี้เราก็จะใส่ในส่วนของ น้ำมัน ขวดน้ำมันเราเมื่อกี้เอาไว้ไหนอะ อย่างนี้ ใส่น้ำตาล น้ำตาลไม่พอ นี่ครับ นี่ก็คือ กระเทียม เพื่อความหอมเข้าไป อันนี้ก็ เอาไว้ใส่ที่หลัง ก็นี้พวกขยะเก็บให้หมดเดี๋ยวเขาว่าอีก โดยเฉพาะคุณน้องสาวของผมนี่แหละ ปากดีมาก ปากดีสุด ดีไปถึงไหนก็ไม่รู้ มันก็จะคล้ายๆไข่เจียวนั่นแหละไข่เจียวหมูสับแต่ว่าหมูเราไม่ได้ใส่ เราก็จะใส่ น้ำตาลโตนดนิดนึง นะครับผม ล้าง น่ากินมาก ทุกคน ดูไฟถึง รสชาติถึงอร่อยมากแน่นอน เราก็จะผัดไปเลยนะครับ แล้วก็ใส่นี่ไปเลยครับผม ตัว เราเป็นเชฟจีนเนาะ เราเชฟจีน เราก็เติมน้ำซีอิ๊วนิดนึง เติมเยอะๆมันจะนี่เค็มไม่อร่อย ว้าว